ตอนที่ 6 โจโฉฆ่าครอบครัวตนเองเพราะเข้าใจผิดรวบรวมไพร่พลกลับไปแก้แค้นเตียวซิ่ว สรุปเนื้อหาโดยละเอียด 1. โจโฉเสียใจหนักหลังหนีจากเตียวซิ่ว หลังจากหนีรอดจากการลอบโจมตีของเตียวซิ่วในตอนที่ 5 โจโฉกลับไปตั้งหลักที่เมืองฮูโต เมื่อกลับถึงบ้านโจโฉพบว่าพ่อเลี้ยงและญาติฝ่ายตนเองหลายคนถูกฆ่าตายหมด เดิมโจโฉฝากพ่อเลี้ยงไว้กับผู้ปกครองเมืองที่เป็นพันธมิตร แต่เมื่อเมืองนั้นถูกรุกรานโดยขุนศึกอื่นและพ่อของโจโฉถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสายลับจึงถูกฆ่าทิ้ง 2. โจโฉเข้าใจผิดคิดว่าคนของตนทรยศ โจโฉเข้าใจผิดว่าเครือญาติของตนทรยศและร่วมมือกับศัตรู โกรธจัดจนสั่งประหารครอบครัวของตนเองหลายคนโดยไม่ไต่สวนให้ถี่ถ้วน ภายหลังรู้ความจริงว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากความเข้าใจผิดทำให้โจโฉเสียใจอย่างสุดซึ้ง เหตุการณ์นี้เผยให้เห็นด้านมืดของโจโฉว่าแม้เป็นผู้นำที่ฉลาดแต่กลับโหดเหี้ยมและหวาดระแวงเกินเหตุ 3. โจโฉรวมพลกลับไปแก้แค้นเตียวซิ่ว หลังเสียขุนพลเตียนอุยและครอบครัวหลายชีวิตโจโฉฮึดขึ้นอีกครั้ง เขาเริ่มระดมไพร่พลจากหัวเมืองต่างๆรวบรวมกองทัพขนาดใหญ่ มีขุนพลคนใหม่ร่วมทัพเช่นแฮหัวตุ้น แฮหัวเอียน เล่าหวัง เตียวเจียว และอื่นๆ เป้าหมายหลักคือแก้แค้นเตียวซิ่วและขยายอำนาจอย่างเป็นระบบ 4. โจโฉเริ่มปรากฏตัวในฐานะนักปกครองมือแข็ง แม้จะมีภาพลักษณ์โหดเหี้ยมแต่ก็มีวินัยในกองทัพมีแผนการสงครามที่รัดกุม เริ่มวางระบบราชการท้องถิ่นจัดเก็บภาษีอย่างเป็นธรรมทำให้ราษฎรเริ่มให้การสนับสนุน ประเด็นสำคัญของตอนที่ 6 1. โจโฉหวาดระแวงจนฆ่าคนผิดความด่วนสรุปทำให้สั่งประหารญาติตนเอง 2. ความสูญเสียทำให้โจโฉแข็งแกร่งขึ้นจากความเจ็บปวดส่วนตัวกลายเป็นแรงผลักดันสู่ภารกิจใหญ่ 3. เริ่มวางโครงสร้างอำนาจโจโฉวางระบบการปกครองท้องถิ่นเป็นผู้นำที่ไม่ใช่แค่แม่ทัพแต่เป็นนักบริหารราชการแผ่นดิน เกร็ดน่าสนใจ เหตุการณ์ฆ่าพ่อญาติของตัวเองโดยเข้าใจผิดเป็นจุดที่นักประวัติศาสตร์จีนใช้ตีโจโฉว่าเป็นผู้นำที่เก่งแต่โหดและขาดเมตตาธรรม แต่ในมุมวรรณกรรมถือเป็นการสร้างมิติความซับซ้อนของตัวละครคือโจโฉไม่ใช่คนดีสมบูรณ์แบบแต่ก็ไม่ใช่คนชั่วโดยแท้ ประวัติศาสตร์จึงบันทึกว่าเหตุการณ์ฆ่าญาตินี้ทำให้โจโฉเปลี่ยนแนวคิดการใช้อำนาจโดยเลือกใช้ทั้งความเด็ดขาดและการให้อภัยมากขึ้นในระยะต่อมา ตอนที่ 6 โจ